แล้ววันๆไม่ต้องมานั่งปั่นกระแสนะโอ้ยนั่งประชุมกองบก.ปรากฏวันนี้ไม่มีข่าวเลยเดี๋ยวเรามานั่งปั่นข่าวปลอมข่าวเท็จกันดีกว่า วันนี้เราจะแฉใครดีแฉหลวงพ่อวัดนี้นะ เราก็ปั่นมันไปเลยว่าหลวงพ่อวัดนี้มีเมียมั่วสีกานะครับ แล้วก็โทรไปช่องนั้นช่องนี้เอามึงเห็นด้วยกูไหมเอาเริ่มปั่นกระแสด้วยกันเอาโทรไปหาอาจารย์คนนี้ นะอาจารย์คนนี้ก็บอกหลวงพ่อหนีออกนอกไปแล้วเอาโทรไปหาทนายอีกคนนึง ผมมีหลักฐานพร้อมแฉแม่ ทำงานกันเป็นทีมสักพักใครเปิดล่ะเราเปิดไม่ได้เดี๋ยวโดนฟ้องหมิ่นประมาทเราก็ไปไงทำไว้ก่อนเอาเพจ dark เริ่มต้นเปิดประเด็นครับพอเพจ dark ปุ๊บเราก็ไงงับเลยครับ นะแบ่งหน้าที่กันทำเราก็โพสต์เลยหลวงพ่อวัดดังอะไรต่างแล้วก็อะไรมั่วสีกา พอสักพักเราก็บอกว่าอะไรอ๋อตกลงไม่ได้มั่วสีกานะครับข่าวของเราคือข่าวปลอมที่เราปั่นขึ้นมาเพื่อเรียกยอดวิวยอดไลค์สังคมไทยเป็นอย่างนี้ นะครับคนก็ซวยพระก็โดนด่าไปมั่วสีกาสรุปแล้วข้อหามั่วสีกาตกไปแล้ว นะครับข่าวปลอมของบรรดาสื่อพวกนี้ก็จบไปแล้วตอนนี้ก็เหลือแต่เพียงว่าโกงเงินวัด เอาสลิปมาเงินออกจากวัดไปเข้าบัญชีสีกาโอ้นะครับ นะครับอันนี้ก็ติดคุกแน่ครับนะครับเราก็ว่าไป นะครับอันนี้ก็ลักษณะของการ ปั่นกระแสนะครับเต้าข่าวขึ้นมาใส่ร้ายชาวบ้านเขา อ้างว่าเป็นการนำเสนอข่าวเพื่อประชาชนความจริงเปล่าไม่ใช่นำเสนอข่าวเพื่ออะไรฮะเรตติ้งของเขา โฆษณาเข้าคนดูได้เอ้ามาโฆษณาช่องผมไหมโอ้โหคนดูดูสิครับเนี่ยเมื่อเช้านี้ผมใส่ร้ายพระไปนะครับมั่วสีกาไปเนี่ยโอ้ยคนดูเป็นล้านนะครับสปอนเซอร์เข้าเลยสบายนะครับ อันนี้ก็เป็นการทำมาหากินของพิธีกรนักข่าวบางคนบางช่อง เป็นส่วนน้อยนะฮะแต่ส่วนใหญ่เป็นคนดีนะครับแต่ย้ำนะไม่ใช่กรรชัยนะ กรรชัยนี่เขาไม่ทำเรื่องแบบนี้ข่าวปลอมข่าวเท็จก็ไม่ทำหรอก นะครับมีแต่ข่าวจริงกรรชัยนะฮะ นะครับนะเพราะนั้นก็ฝากไว้ นะเดี๋ยวจะบอกว่าเฮ้ยนี่กรรชัยหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะไอ้พวกนี้เขาเรียกว่ากันเชียง นะครับกันเชียงก็คือไปเรื่อยนะครับคือไม่ใช่กรรชัยกรรชัยก็ไม่มีอะไร นะครับเนี่ยข่าวแบบนี้ไม่มีแล้วก็ลือนะพระมีเมีย มั่วสีกาสุดท้ายเป็นไงไม่มี นะครับนะครับหรือเอาข่าวพวกผู้วิเศษบ้างอะไรบ้างนะคนไหนเป็นพวกหมอดู นะพรายกระซิบ ปลุกเสก นะครับร่างทรงก็ไปไงรับจ้างเอามาปั่นให้มันดังก็เก็บครั้งละ 2-3 แสนครับ นะครับเก็บครั้งละ 2-3 แสนออกรายการพวกนี้ เนี่ยพระดังๆเนี่ยออกรายการดังครั้งละ 2-3 แสน นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็สมัยดิไอคอนก็มีข่าวเงี้ย ไปออกรายการค่าใช้จ่ายในการออกรายการก็บอกครั้งละ 2-3 แสนพอดีผมเป็นที่ปรึกษาพวกเอเจนซี่ 2-3 แสน นะครับ 2-3 แสนแล้วก็ไปไงแล้วก็ปั่นกันไปโอ้ย พลายกระซิบคุยกับวิญญาณปลุกเสกเลขยันทายแม่น นะอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ครั้งละ 2-3 แสนพิธีกรเจ้าของรายการรวย แต่ประชาชนซวย นะครับ นะครับเนี่ยนี่คือเราต้องรู้ทันสื่อ นะครับใครอยากออกทีวีก็เอาตังมา 2-3 แสนออกได้หมดนะเดี๋ยวเราปั้นเลยจากคุณ นะจากเป็นโจรกลายเป็นพระเอกเลย นะเอาโจรมาปั้นไอ้นี่อะไรเคยหลอกลวงประชาชนมาเป็นหมอดูเดี๋ยวเราปั่นให้เอามาสัก 2-3 แสนก็ปั่นให้ นะครับเอาเรื่องภูตผีปีศาจนะคุยกับวิญญาณหมอผีร่างทรงนะผู้วิเศษมาก็ครั้งละ 2-3 แสนสบายครับ นะครับคนดูก็มีนะครับนะค่ารับจ้างก็มี นะครับมีหลายอย่าง นะครับเรตติ้งก็ได้โล่ก็ได้บางช่องรับโล่ก็เป็นว่าเล่นเลย นะครับเป็นคนที่นำเสนอข่าวเพื่อสังคมเปล่าเราแม่งปั้นข่าวตลอด นะครับนะแล้วก็เนื้อหาไม่มีสร้างตัวละครขึ้นมาเป็นตอนๆไปวันๆแม่งช่องมันมีข่าวเดียวบางทีทั้งเดือนเรามีแต่ มีข่าวเดียว ทำเป็นนิยายเป็นละครไปเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนต้องฉลาด เข้าใจนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกบัญชีม้านี่ก็มีทั้งนะครับทั้งผู้บริสุทธิ์แล้วก็ นะเป็นมิจฉาชีพ เพราะฉะนั้นตำรวจ แล้วก็ธนาคารแล้วก็มันแยกลำบาก นะครับนะแยกลำบากระหว่างคนดีคนชั่วเดี๋ยวนี้หน้าตาคล้ายๆกัน นะครับนะอะไรก็จะเกี่ยวกับเรื่องหลอกลวงประชาชนรับบริจาคในส่วนใหญ่ก็มันมีปัญหาหมด นะครับอันนี้อาชีพที่ดีที่สุดก็คือ1บวชพระ นะครับแล้วก็ดันให้ได้เป็นเจ้าวาดให้ได้2ก็อาชีพก็คืออินฟลูเอนเซอร์ แล้วก็เปิดมูลนิธิรับบริจาค2อาชีพเนี่ยแรงภาษีไม่ต้องเสียพระก็ไม่ต้องเสียภาษี ได้เท่าไหร่ก็รวยเท่านั้นอินฟลูเอนเซอร์ก็เหมือนกันเปิดมูลนิธิกันมาได้เท่าไหร่ก็รวยเท่านั้น นะครับนะเพราะนั้นถ้าเกิดว่าใครมีผู้ติดตามเยอะๆก็แนะนำให้เป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็เปิดมูลนิธิแล้วก็รับบริจาค นะครับก็บางคนบอกทำให้เป็นจะรับบริจาคยังไงคนบริจาคเยอะก็ดูรุ่นพี่ๆเขา นะครับทำยังไงบ้างอ้างหน่วยงานราชการบ้างคนเจ็บคนป่วยบ้างหมาแมวบ้างเด็กทารกบ้าง ผู้เสียหายบ้างเป็นมะเร็งเป็นอะไรคือมีรุ่นพี่เขาแนะนำดูรวยครับเป็นร้อยๆพันล้าน แล้วก็สักพักหนึ่งเดี๋ยวให้ดูพอ4 เดือนปุ๊บเดี๋ยวดูเดี๋ยวเชื่อไหมตั้งพรรคการเมือง นะครับแล้วก็ไปแนวรักชาติรักแผ่นดินคือแนวแบบสนับสนุนทหารน่ะ ผมได้ข่าวมาเดี๋ยวจะมีพรรคพวกแบบนี้รักทหารรักแผ่นดินทำอะไรต้องเห็นแก่ส่วนรวมทำอะไรต้องเห็นแก่ประเทศชาติ นะครับผลประโยชน์ส่วนรวมต้องมาก่อนเปิดด่านที่หลัง นะครับนะเนี่ยเดี๋ยวดูการหาเสียงใน4 เดือนข้างหน้าเนี่ยผมทราบมามีพรรคพวกเขาไปตั้งพรรคเขาเล่าให้ฟังเดี๋ยวจะมีนโยบายรักชาติรักแผ่นดิน แผ่นดินไทย จะหายไปแม้แต่ตารางนิ้วก็ไม่ได้เดี๋ยวก็จะมีพวกอดีตนายทหารมาตั้งพรรคเท่าที่ผมทราบนะแล้วก็จะมีพวกนักการเมืองที่ย้ายออกจากพรรคนี้ไปรวมไป นะครับ แล้วก็รักชาติรักแผ่นดิน ผลประโยชน์ของประเทศชาติต้องมาก่อน นะครับต้องสร้างรั้วให้กับแนวเขต ไอ้พวกที่เปิดด่านพวกนี้คือไส้ศึก พวกที่เห็นแก่นายทุนไอ้พวกอะไรนี่เรียกอะไรวะคอเซ็นเตอร์ ไอ้พวกอะไรวะอังยี่ซ่องโจรนะครับ แล้วเขาจะเอาไอ้พวกที่กำลังดังๆอินฟูพวกนี้ก็ไปรวมกันไปตั้งพรรคการเมืองแล้วพรรคการเมืองพวกนี้ก็จะมาแรงเพราะว่าตอนนี้มันนะครับปัญหาเขมรชายแดนยังรบกันอยู่วันๆเนี่ยเราดูข่าวเห็นไหม นะเชียร์ทหารก็จะมีพวกเพื่อนะครับมายั่วยุทหารพวกอะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้แหละครับแล้วก็จะมีพวกสวมรอยไปตั้งพรรคการเมืองก็ดูครับผมทราบมาแล้ว เขาเรียก นะนโยบายรักชาติรักแผ่นดินโหนปัญหาชายแดนมาเพื่อประโยชน์ทางการเมือง นะครับไม่เกี่ยวกับทหารที่เขารักษาประเทศชาติเนี่ยพวกแม่ทัพไอ้พวกนี้ทหารที่เขาปฏิบัติหน้าที่พวกนี้ไม่เกี่ยวกับการเมืองแต่จะมีพวกโหน นะครับนะทหารนะครับเดี๋ยวจะมีพรรครักชาติรักแผ่นดินเพราะฉะนั้นพวกสายอนุรักษ์นิยมขวาจัดก็เตรียมเลือก นะครับ นะ ข่าวด่วนต่อมาก็ครับ นะครับในหลวงโปรดเกล้าคณะรัฐมนตรีอนุทินหนึ่งแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วอยากรู้ว่าใครเป็นใครกันบ้างก็ไปดูกันนะครับได้คณะรัฐมนตรีใหม่ นะครับมีสีดำไหมสีเทาไหมน้ำตาลไหมก็ไปดูเอง คือความคิดเห็นทางการเมืองระหว่างเจ๊ปองกับผมเนี่ยมันคนละอย่างกันแต่ว่าเราก็เป็นเพื่อนกันมา เธอก็นิยมพวกเสื้อเหลืองอะไรพวกเนี้ย พวกปิดสนามบินพวกอะไรต่ออะไรทั้งพวกประท้วงอะไรนะพวก นะเขาเรียก ฝ่ายอนุรักษ์นิยม นะครับนะ เอาว่ากันไปครับ นะฮะ นะครับว่ากันไปใส่สูทหน่อยจะได้ดูหล่อนะ พี่เดย์จะได้ดูแบบเป็นพวกไฮโซ คนมีตังค์หน่อยนะครับนะก็อ่ะเป็นกำลังใจให้เจ๊ปองแต่หลายๆคนบางคนก็บอกอยากให้ติดคุกบางคนก็บอกอยากให้รอดผมเองก็เคยเป็นเพื่อนเขามาก็อยากให้มันรอด นะครับ อยากให้เจ๊ปองรอดก็รอศาลตัดสินเนี่ยตอนเช้าเนี่ย อีกสักพักคงรู้ผลแล้วว่า เจ๊ปองจะติดคุกหรือเปล่านะก็ในฐานะเป็นเพื่อนก็อยากให้มันรอดนะ นะครับเป็นเพื่อนกันมานานความเห็นทางการเมืองอาจจะไม่ค่อยตรงกันหรอก นะครับนะครับมีอะไรบ้างครับ อ่ะปฏิบัติการเชิงรุกพบความผิดปกติการโอนเงินบัญชีปลายทางนะครับบัญชีม้าเดี๋ยวนี้บัญชีม้า มาในรูปบริษัทแล้ว นะครับนะเดี๋ยวนี้สมัยก่อนบัญชีม้าในรูปบุคคลเดี๋ยวนี้มาในรูปบริษัทยิ่งมีความเชื่อถือมากขึ้นเพราะฉะนั้นใครอย่าไปตั้งบริษัทแล้วเปิดบัญชีม้าระวังติดคุกนะ อันนี้ดาวแปดแฉกเขาลงเมื่อ2 นาทีเนี่ย นะครับตำรวจก็จับได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีตำรวจไทยนี่เก่ง นะครับเนี่ยไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้เพราะยกเว้นไม่อยากจับ บางคนก็บอกว่ามีตำรวจบางคนไปรับสวยไหมไม่จริงหรอกผมเถียงแทนเลยไม่จริงตำรวจในประเทศไทย200,000 กว่าคนเนี่ยคนดีทั้งนั้นแหละ นะครับพี่น้องเชื่อไหมล่ะไม่มีตำรวจคนไหนรับสวยหรอก วิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งก็ไม่มีใช้บัญชีม้าก็ไม่มีนะ เห็นนะเรื่องยอตำรวจเนี่ยผมเก่งนะแต่ความจริงจะเป็นแบบไหนก็พี่น้องประชาชนคิดเอาอะ มันไม่มีอะไรนะที่ตำรวจไทยเขาอยากจะจับแล้วเราจับไม่ได้ยกเว้นเขาไม่อยากจับ นะบ่อนการพนันอย่างเงี้ยเมื่อวานนี้คุยกับตำรวจ ที่เขาทำคดีเรื่องไอ้บ่อนตะลงตะนวยอะไรต่างบ่อนการพนันมันไม่มีหรอกพี่เดไม่มีคดีไหนที่ตำรวจจับไม่ได้ยกเว้นไม่อยากจับ บ่อนการพนันตำรวจรู้ทั้งนั้นน่ะแต่จะจับหรือไม่จับนะ นะครับบางคนบอกไอ้ที่ไม่กล้าจับเขาก็ส่งทุกเดือนหรือเปล่าผมไม่เชื่อครับ ผมไม่เชื่อนะครับตำรวจไทยจะรับสวยพี่น้องเชื่อไหมล่ะผมไม่เชื่อนะ ตำรวจเป็นคนดีทั้งประเทศจริงไหมครับ พี่ต่ายผบ.กิติรัตน์ไม่มีหรอกเก็บสวยส่งนายไม่จริงหรอก นะครับไม่มีประเทศไทยตำรวจคนดีๆทั้งนั้นแหละ นะครับนะคนดีไม่มีหรอกเก็บสวยส่งนายเก็บสวยไซเบอร์อะไรส่งนายส่งอะไรไม่จริงหรอกวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งก็ไม่มีนะครับนะผมไม่เชื่อนะ นะครับไม่เชื่อนะ ครับอันนี้ก็เรื่องบัญชีม้านะ นะครับเยอะแยะ คือตะกี้นี่ก็มีพวกบัญชีม้าพวกโดนอายัดบัญชีโทรหาผมหลายรายนะคืออย่างนี้ผมอยากจะกราบเรียนนะตอนนี้ผมก็เริ่มชักไม่ค่อยแน่ใจนะ ว่าไอ้พวกที่โดนอายัดบัญชีเนี่ยตกลงมันเป็นบัญชีม้าดำม้าเทาม้าน้ำตาลหรือม้าขาว หรือเป็นผู้บริสุทธิ์ตอนนี้เริ่มจะไม่ค่อยมั่นใจแล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสได้คุยกับตำรวจ นะครับเมื่อเช้านี้คุยกับตำรวจ 2-3 คนที่เขาเป็นเขาเรียกอะไรเป็น FC เขาบอกว่าพี่เดส่วนใหญ่มันก็เป็นพวกบัญชีม้าตัวจริงทั้งนั้นแหละแต่เดี๋ยวนี้พวกนี้มันเนียนเป็นพวก call center บ้าง นะครับเป็นพวกม้าดำม้าเทาม้าน้ำตาลบ้างคือเดี๋ยวนี้นะครับพี่น้องครับ นะครับการจะช่วยเหลือใครบางทีมันดูยากนะเราไม่รู้ว่าบัญชีม้าดำม้าเทาม้าน้ำตาลหรือผู้บริสุทธิ์เดี๋ยวนี้มันแยกกันออกยาก เห็นใจตำรวจเหมือนกันตั้งแรกๆก็มองว่าไอ้ห่าตำรวจนี่กลั่นแกล้งจะตบทรัพย์เขาหรือเปล่า นะครับธนาคารกลั่นแกล้งเขาไหมแบงก์ชาติกลั่นแกล้งไหมสมาคมธนาคารกระทรวงดีกลั่นแกล้งไหมทำไปทำมาเดี๋ยวนี้มันแยกไม่ออกระหว่าง คนดีกับคนชั่วแยกไม่ออกระหว่างว่า ผู้บริสุทธิ์ กับไอ้พวกบัญชีม้าหรือมิจฉาชีพ นะครับ คือเดี๋ยวนี้ มันแยกยากพี่น้องครับ ดูไม่ออกว่าคนดีหรือโจร นะครับบางคนก็ใส่เสื้อสูทบางคนก็หน้าตาดีอะไรเดี๋ยวคือมันยังไงเดี๋ยวนี้มันแยกยากนะคนดีกับคนชั่ว มันดูยากดูหน้าตาอย่างเดียวไม่ได้มันต้องดูการกระทำดูพยานหลักฐานก็เริ่มจะเห็นใจตำรวจเห็นใจแบงค์แล้ว นะเขาบอกว่าไอ้พวกที่นะครับมาขอเพิกถอนบัญชีเพิกถอนอายัดเนี่ยมาขอปลดล็อกเนี่ย ส่วนใหญ่มัน จะมีลักษณะเป็นบัญชีม้าของแท้ นะครับมันดูยากนะคนสมัยนี้หน้าตาดี อาจจะเป็นคนดีก็ได้อาจจะเป็นคนชั่วก็ได้ นะครับแต่ถ้าคนอย่างพี่เดเนี่ย ดูหน้าพี่เดไว้ดูหน้าพี่เวไว้ นะหน้าพี่เดไม่เหมือนกับนะหลวงพ่ออลงกตนะหลวงพ่ออลงกตบอกดูหน้าหลวงพ่อไว้ นะครับดูหน้าหลวงพ่อไว้นะครับนะดูไปดูมาหลวงพ่อเข้าไปอยู่ในคุกแล้ว นะครับนะอย่างพี่เดนี่ดูหน้าได้เลยเพราะว่าหนึ่งไม่รับบริจาค เพราะฉะนั้นไอ้ประเภทโกงเงินวัดไม่มีเพราะไม่ได้รับบริจาค นะครับฉ้อโกงประชาชนก็ไม่มีเพราะฉ้อโกงประชาชนมันต้องได้เงินได้ทองจากประชาชนของพี่เดเนี่ยจะมีความผิดอยู่เรื่องเดียวก็คือเรื่อง นะครับนะ ฉ้อโกงวายนะครับเพราะว่าวันๆพี่เดก็จะเล่นบทขอรับบริจาควาย เป็นหลักเพราะนั้นพี่เดจะไม่มีเรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆเรื่องภาษีอากรอะไรไม่มีเพราะไม่มีรายได้ เช้าขึ้นมาก็เป็นไงใส่เสื้อยืดบ้าง นะครับใส่สูทบ้างแล้วก็มานั่งจัดรายการให้ความรู้ประชาชน นะครับ นะแล้วก็ไม่ได้ขอเงินขอทองแล้วอย่างมากขอแต่ไวน์เหล้าขาวก็ไม่ได้ขอ นะครับเพราะนั้นก็ไม่ต้องส่งเหล้าขาวมานะครับนะเพราะนั้นใครฟังรายการพี่เดชไม่มีส่วนได้เสียอะไรไม่ได้เกี่ยวกับรายการดัง นะครับไม่ได้เกี่ยวกับรายการทอล์กโชว์อะไรต่างไม่เกี่ยว